โดยยุครังสีครองจักรวาลเนี่ยนับเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานกว่าทุกยุคที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เลย โดยจะเป็นยุคที่เกิดขึ้นในช่วง สิบ วินาที ยาวไปถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ปีหลังบิ๊กแบงกันเลย ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ทั้งพลังงาน สสารแล้วก็แรงธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยเริ่มมีการจัดระเบียบตัวเองกันขึ้นมา โดยเริ่มจากในช่วงแรกสุดของยุคก่อน ที่อุณหภูมิเนี่ยเย็นลง เหลือแค่ไม่กี่พันล้านองศาละ และพลังงานส่วนใหญ่ในเอกภพเนี่ยก็กลายมาเป็นโฟตอน จนมีปริมาณมากกว่าสสารอื่นๆในเอกภพตอนนั้นอยู่หลายล้านเท่า ทำให้โฟตอนพวกนี้เนี่ยเริ่มมีพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แล้วก็กลายไปเป็นแรงดันของแสงหรือว่า radiation pressure ที่ขยายตัวออกไปกว้างไกลทั่วเอกภพเลย แต่พอพลังงานของโฟตอนมันยืดออกไปเนี่ยทำให้มันก็ค่อยๆลดความเข้มลงเรื่อยๆ แบบคลื่นความถี่ของแสงก็ค่อยๆจางลงจางลงกลายเป็นรังสีกลายเป็นคลื่นอะไรไปนั่นเอง แต่ในช่วง สาม นาทีหลังจากการเกิดบิ๊กแบงอุณหภูมิที่ค่อยๆลดลงมาจนเหลือประมาณ หนึ่งพัน ล้านองศา มันก็ไปเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้โปรตอนและก็นิวตรอนที่ลอยอยู่เนี่ยมันสามารถรวมตัวกันได้ผ่านปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันและได้กลายเป็นนิวเคลียสของธาตุเบาต่างๆขึ้นมา โดยจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการสังเคราะห์นิวเคลียสของบิ๊กแบงหรือ Big Bang Nucleosynthesis ที่ทำให้เกิดนิวเคลียสของฮีเลียมแล้วก็ลิเธียมขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของธาตุอันดับสองและสามของเอกภพขึ้นมาในเวลาถัดไปด้วยนะ แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยจักรวาลที่ยังคงขยายตัวออกไปอย่างไม่หยุดยั้งเนี่ยมันก็ทำให้พวกรังสีแล้วก็คลื่นของโฟตอนที่แผ่ออกไปทั่วเอกภพเนี่ยมันเริ่มสูญเสียพลังงานไปจนพลังงานของสสารเนี่ยเริ่มตีตื้นกลับขึ้นมา จนเวลาเนี่ยข้ามไปจนถึงช่วง สี่หมื่นเจ็ดพัน ปีหลังจากการเกิดบิ๊กแบงพลังงานของสสารก็ได้แซงพลังงานรังสีขึ้นไปได้สำเร็จ เป็นอันจบยุคของรังสีไปแล้วก็เข้าสู่ยุคใหม่นั่นก็คือยุคของสสารครองจักรวาลหรือว่า Matter Dominant Era